โอ้บรรยากาศเช้านี้ สบายสบายฮะนะ ลมหนาวก็มาเยือนแบบแผ่วๆยังยังไม่ได้ อากาศเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะ ก็กำลังดีฮะ ยัง เย็นสบายสบายอากาศ ไม่ร้อนแดดไม่จ้า ลมแผ่วๆ ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยเช้านี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้าบรรยากาศแบบนี้นะ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวนะ อากาศแบบ เย็นแบบแผ่วๆลมแผ่วๆยังไม่แรงฮะที่สัตหีบของเรานะ จังหวัดชลบุรี ที่อื่นอากาศเป็นยังไงบ้างนะ ก็ เล่าสู่กันฟังบ้างนะ สำหรับที่นี่ก็ถือว่าสบายสบาย คือปกติของที่นี่ก็เป็นเขตที่ว่าไม่หนาวอยู่แล้วนะ ถ้ามีอากาศหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะลงไม่กี่วันนะหนาวไม่กี่วัน สองสามวันอย่างเงี้ย โอ้ก็แย่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นหลายคนถึงอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวของที่อื่นนะ โดยเฉพาะตาม เขาต่างๆนะ ตามภูต่างๆ เขตทะเลเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย บรรยากาศยามเช้า หลายๆคนก็มาออกกำลังกายกันนะฮะ มาเดินผ่อนคลายมาเดินออกกำลังกายกันนะ ตื่นแต่เช้านะมาสูดอวกาศบริสุทธิ์ สังเกตพื้นน้ำไหม นิ่งๆฮะนิ่งๆ สองฝั่งก็เป็น ป่ากล้วยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ต้นไม้นะ ริมตลิ่ง ก็ดูสวยงามดีฮะนะ ดูแลสดชื่น ดูอีกฝั่งหนึ่งโอ้โห นี่แหละ เจ้าถิ่นของเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ถือว่าตัวใหญ่มากๆเลย นี่โซนหลังแฟลตก็จะ เป็นบรรยากาศแบบนี้ฮะ สองฝั่งก็มีทั้งต้นกล้วยนะฮะ มะพร้าว บรรยากาศเหมือนอยู่ริมคลองฮะเหมือนอยู่บ้านริมคลองเลย แสงอาทิตย์ก็เริ่มสาดส่องมาแล้วนะเริ่มเห็นแล้ว เริ่มสว่างขึ้นเยอะ แต่ลมเย็นก็ยังมาเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็จะมีดอกหญ้าให้เห็นนะดอกหญ้าสวยๆนะริมคลองเนี่ย มีหญ้าก็ดีฮะมันก็จะช่วยรักษาหน้าดินของคลองเนี่ย ไม่ให้มัน แบบว่า ตลิ่งพังอะไรง่าย ถ้าไม่มีหญ้านี่ก็ ตลิ่งก็จะถูกเซาะถูกพังได้ง่าย บานบุรีดอกสีส้มเนี่ยก็อยู่ริมคลองเนี่ยก็บานให้เราชื่นชมตลอดแหละ ดูแล้วสดชื่นฮะผ่านไปผ่านมา สำหรับเช้านี้นะแล้วก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะ หวังว่าหลายๆคนคงจะ อยากจะตื่นมาออกกำลังกายกับน้าเล็กบ้างนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากมาไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ